สบายสไตล์เราครับผมนี่มาส่งแบบนี้เหมือนอะไร ขนมใส่ไส้ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวที่รอนานที่สุด อ่ะโอเคมาละโบอยากชิม นี่โบซื้อมาถุงละยี่สิบใช่ปะ
ใช่
วันนี้โบบอกอยากชิมแบบเต็มเต็ม
แต่ของโบไม่มีผัก
อันนี้ของโบไม่มีผักนะก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับตลาดบูมบูมครับผม ยี่สิบบาทเอาไม่บีบมะนาวเหรอ เดี๋ยวว่าไหมเอาไหม
นิดเดียวได้ไหม
ต้องบีบมะนาวนิดนึง
ไม่ไม่ชอบเปรี้ยว
โอเคคนเยอะไหมวันนี้
มาก
คนเยอะมากอยากกินลองดูนะก็ยืนรอแต่เขาคงไม่นานเป็นชั่วโมงอะเนาะกี่นาทีได้
โหนานอะรู้สึกว่าเวียนครึ่งชั่วโมงนะ
ฮะ
นาน
ครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ
นานคนต่อแถวยาวมาก
อยากกินก็ลองดูนะเพื่อนแต่อร่อยจริงร้านนี้เดี๋ยวลองให้โบชิมวันนั้นอะให้เขาชิมอยู่ในตู้เย็นมันไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่เดี๋ยวให้เขากินเขากินห่อหนึ่งเลยนะ แบบนี้อิ่มไหมประมาณนี้ยี่สิบเธอกินไหมอิ่มเหรอ
อิ่ม
อิ่ม
อ่ะเอาคลุกก่อนคลุกก่อน
อย่ามันกระเด็นใส่หน้านะ
หอมเชียวอ่ะ น่ากินเชียว อืม จะลองชิมดูอ่ะ
ถอยเดี๋ยวพริกกระเด็นใส่หน้า
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
มีกองเชียร์กองเชียร์ ตัดผมให้พวกนี้ลูก ทรงเด็กเขียน
อืม
เป็นไรเศร้าใจอะไร
ดีอ่ะเขาทำเส้นดีใช่
เป็นไง คือเขาทำดีนะวันนั้นมันอยู่ในตู้เย็นเนี่ยเธอก็เลยแบบไม่แหละอันนี้คือซื้อมาใหม่ๆเลย
ไม่ไม่ต้องใส่ก็ได้สำหรับโบ
ฮะ
ไม่ต้องใส่มะนาวก็ได้
อ๋อ
โบไม่ชอบกินเปรี้ยว
ก็นิดเดียวก็ได้คือถ้าไม่
ไม่ไม่ไม่ใส่ไปนิดเดียวตะกี้ใส่ไปนิดเดียว
ถ้าไม่ชอบก็ไม่ชอบ
อืม
เป็นไง
ดี
เส้นเขาดีนะเขาทำแบบดีกว่าบางร้านเยอะเลยอะ
คนเขาถึงขายดีอ่ะ
บอกแล้วว่ามันมันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่แค่ถูกอย่างเดียวเว้ยมันยี่สิบบาทดูดิ ลองชิมดูลองชิมพวกลูกชิ้นดู
เยอะอยู่นะ นี่
ลองชิมพวกลูกชิ้นดู
ให้อันนี้ให้สองอัน
แท้ตะเกียบไม่เป็นอ่ะ
ไม่เป็นนะ กินก็อร่อย
อันนี้ทั้งหมดเลย
ลูกชิ้นเขาไม่เหมือนไม่เหมือนลูกชิ้นตลาดนัดอะเราไม่เหมือนตลาดทั่วไปเขาน่าจะคัดมาอย่างดีหรือไม่งั้นเขาก็อาจจะทำเองหรือเปล่าก็ไม่รู้
ฉันเห็นเขาเป็นห่อซื้อมา
หรอ
ไม่ได้ทำเอง
เขาแรกว่าเขาได้ร้านที่ดี นี่แล้ววะ กินใหญ่แล้ววะให้กี่คะแนน
อ้ำ
สิบ
สิบเลยนะเพื่อน ลองดูร้านนี้ อยู่ตลาดบูมบูมครับผม เนาะ อยากกินลองดูครับผมจรัญสามเจ็ดนะ ขายตั้งแต่
เย็น
ขายตอนเย็นอะตลาดเปิดก็ก็เขาก็อยู่แล้วเนาะนี่เมื่อกี้ซื้อมาถึงกี่โมงประมาณกี่โมง ตลาดปิดประ
หกโมงกว่า
ตลาดมันมันปิดประมาณสามทุ่มเนาะเอาประมาณสามทุ่มแหละแต่ก็ถ้าอยากกินก็รีบมาก่อนทุ่มสองทุ่มเนาะ ก็ลองดูแล้วกันเพื่อน
เขาขายดีที่สุดเลยนะ
ฮะใช่ป่ะ
ในตลาดเนี้ยอีร้านเนี้ย
ร้านนี้ที่คนลุมใช่ไหม มาดู นี่อร่อยไม่อร่อยก็วันนั้นก็สองห่อแบบ อยากกินอะที่ที่ตาบอกจริงพอกินไปห่อหนึ่งแล้วรู้สึกว่าอยากกินอีกอ่ะที่บอกเก็บมาให้นโมกินสรุปว่า
ใช่ไหม
เขางี่เง่าเขางี่เง่าอยู่โอเคครับประมาณนี้สบายสบายแต่เราบ๊ายบาย
บายบาย
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
จำไว้
เออติดตามพ่อแม่ โอ้ติดตามพ่อแม่โอ้โห โอ้โหหอมหอมโอเคครับ บ๊ายบาย
บายบาย
ให้สิบเลยเนาะ
อืม
ใครกิน
ใครอยากกินก็รอหน่อยแล้วกันเนาะเหมือนเอ็มเพื่อนเอามารีวิวลงในเฟซเพื่อนบอกว่ากินตามรีวิวเพื่อนบอกรอนานชิบหาย โอเคจ้ะ อร่อยจริงจัง
อืมอร่อย
มาถึงเวลาเรากินบ้างละ เอามาอุ่นกินเนี่ยไมโครเวฟหลายรอบเลยแห้งเลย มะนาวบีบใส่หน่อย อืม เมื่อคืน จริงใส่แค่นี้ก็พอมะนาว เขามีพริกมาอยู่แล้วนั่นนะ เวฟไปหน่อยก็ดูดิเวฟตั้งหลายรอบแล้วยังแบบ อวยจังเลยเนาะแต่ว่ามันก็จริงอะเวฟตั้งหลายรอบจริงๆถ้าเป็นร้านอื่นคงเสียเส้นแห้งๆไปหมดแล้วอะนี่แบบ ก็มีพริกมีอะไรมานะ <laughs> ว่าจะกินตั้งแต่เช้าไปไปมามาแบบเวฟแล้วเวฟอีกเวฟแล้วเวฟอีกจนแบบอ้าวไม่ได้กินสักที เดี๋ยวก็ได้เอาทำนู่นทำนี่ก่อนจนแบบอ้าวนะ แล้วก็นี่ก็อีกห่อหนึ่งตอนจะเราจะไปเอาก่อนที่เราจะไปเข้าไมโครเวฟอะเราก็เอามะนาวออกมาก่อนนะไม่งั้นวันนั้นเราไม่รู้เราใส่ไปทั้งไมโครเวฟแล้วก็เวฟ มันก็จะมีมะนาว มันก็จะไม่ดีอะมะนาวมันก็จะเข้าไมโครเวฟใช่ไหมล่ะ มา ทานด้วยกันเพื่อนกลายเป็นมื้อกลางวันไปละตอนแรกว่าจะทานตั้งแต่มื้อเช้าแล้ว ของโบบอกเมื่อคืนโบบอกว่ากินห่อเดียวก็อิ่มแล้วแต่สำหรับเราก็น่าจะสองห่อน่าจะอิ่ม พอดีก็ได้แบบคำเต็มๆแบบใหญ่ๆ ขออนุญาตรับประทานอาหารมื้อนี้ครับ อืม แห้งหน่อยแหละเพราะว่าเราเวฟมาหลายรอบแต่เส้นก็ยังดีอยู่ มันมีบางส่วนที่มันแบบแข็งๆนิดๆเพราะว่า มันเวฟหลายรอบโอ้โหเวฟสี่ห้ารอบแบบ เนี่ยแต่ก็ยังอร่อยนะ รสชาติเหมือนแบบรสแบบเออมันก็รสชาติก๋วยเตี๋ยวต้มยำ รสชาติก็ถูกละถูกต้อง ใครอยากกินลองดู จะมีน้ำซุป น้ำซุปร้านลุง ร้านซุปร้านลุงก็อร่อยใส่พริกไทย ร้านลุงก็อยู่ในตลาดอ่ะ ใครอยากกินบะหมี่ก็ร้านลุง บะหมี่ตระกูลอยากนะร้านลุงอร่อย แล้วถ้าอยากกินบะหมี่ต้มยำ ก็ร้านนี้ยี่สิบบาท แนะนำถ้าคนกินเยอะๆก็ สักสามห่อน่าจะเหลือ สองห่อก็ กำลังดีถ้าผู้หญิงก็กินน้อยๆก็ห่อเดียวก็ก็โอเค อืม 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 เอามี feel ตอนเราเวฟมันกินมันก็คล้ายผัดไทยเหมือนกันนะ <laughs> เออเหมือนเส้นจันทร์มันหนึบๆเนี่ย เนี่ยมันก็จะได้ประมาณสัก สองคำแบบใหญ่ๆสองห่อก็น่าจะอยู่นะถ้าคนกินปกติอะ ลูกชิ้นเขาดีจริง นะครับ บ๊ายบายชอบกดไลค์แชร์กดแชร์
ไอ้กดติดตาม
ติดตามพ่อแม่ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ถูกใจกด
กดติดตามคน
ชื่อช่องว่าอะไร
มายายายาวกดติดตาม
ติดตามพ่อแม่ อืม ขอโทษนะที่กินขอโทษที่กินมุมมามไปหน่อย ที่ห่อถ้าไม่ชอบเปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะโบก็บอกว่าไม่ต้องใส่มะนาวก็ได้ถ้าโบไม่ชอบเปรี้ยว เส้นเหมือนบะหมี่เลยว่ะไม่รู้ว่าเส้นเล็กอะไรวะรสชาติมันแบบดีมาก ลองดูกันอาจจะเสียเวลารอหน่อยใครไม่อยากรอก็ ก็ไม่ได้ชิมอ่ะเนาะโบยังเป็นโบยังไปรอตั้งเกือบครึ่งชั่วโมงโบบอก อืม เออว่ะอันนี้มันทำไมออกหวานๆมันก็แบบต้มยำอ่ะหวานๆนิดๆใส่อันนั้นสักหน่อยหนึ่งนะ น้ำปลานิดนึงมะนาวหน่อยหนึ่งกำลังดีอยู่ที่การชอบนะ เอาละครับ ไว้เยอะเกินละเดี๋ยววันหลังพาไปดูหน้าร้านเขาเดี๋ยวไปยืนรอให้ดูว่า เราจะรอซื้อนานแค่ไหนนะครับไปแล้ว Have a nice day ขอเป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนครับผม เป็นคนดีรักษาความดีและความดีจะรักษาคนดีเช่นเดียวกันครับ ขับรถขับราคาดเข็มขัดนิรภัยขับมอเตอร์ไซค์ขอใส่หมวกกันน็อกอุบัติเหตุมันไม่เคยเตือนเราว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับเป็นห่วงจากใจสบายสบายแต่เรา อืม ก็เยอะเหมือนกันนะ สองห่ออิ่ม อืม อ่ะ ถ้ามีกากหมูหน่อยดีมาก เอาอะไรวะห่อยี่สิบบาท คือเขาเผ็ดดิ ดีตรงที่เราแค่บีบมะนาวก็ใส่ น้ำปลาหรือซีอิ๊วหน่อยนึง เยี่ยม อืมสองห่อนะกำลังดี ถ้าสามห่อนี่คือจุกนะ <laughs> เยี่ยม ตลาดบูมบูม ตลาดสามเจ็ดลองดูครับผมก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กต้มยำยี่สิบบาทไป เดี๋ยวคลิปหน้า พาไปดูที่หน้าร้านเขาเลย ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกดติดตามครับผม
กำ